สวัสดีครับพบกับช่องจิ๋ต เที่ยวกินนะครับ วันนี้เราพามาเดินดูอาหารทะเลสดๆที่หาดจอมเทียนนะครับ เนื่องจากวันนี้มาสายหน่อยนะครับเนื่องจากที่ห่างหายไม่ได้เจอกันมานาน ก็เลยวันนี้มีโอกาสก็เลยแวะพามาดูนะครับมาเป็นช่วงนี้อาหารทะเลเยอะเหมือนเดิมไหมครับ นี่ก็บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับที่หาดจอมเทียน จะมีชาวประมงขึ้นเรือมาจากทะเลทุกวันนะครับช่วงเช้าๆ แต่วันนี้ผมมาสายหน่อยนะครับประมาณเกือบ8 โมงแล้วครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนะครับของอาจจะน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าคนมาเที่ยวพัทยากันเยอะหน่อย
แล้วครับเฮีย
นี่ครับปูสดๆขึ้นมาจากเรืออย่างนี้เลยครับถ้ามาช่วงเช้าก็สามารถให้พี่เขาเลือกให้ได้เลยครับ แต่ช่วงนี้จะมีคนจองไปเยอะหน่อยนะครับ ของเยอะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้
10อันนี้150
สวยมากเลย
ป้าขายอยู่200ขาย150ป้าทิ้งไว้เป็นปีป้าถึงจะทำไม่งั้นมันจะเหม็น ได้ขึ้นมาทีละ
อันนี้คือตัวเป็นๆกินได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้กี่ลูกอร่อยด้วยหายากมากไม่ได้หาง่ายๆนานกว่าจะได้สักตัวนึง
<laughs> ช่วงนี้ช่วงเทศกาลของน้อยนะครับ ต้องมาเช้าหน่อยนะครับมาสายไม่ทันได้กินนะครับ วันนี้ผมมา 7:30 พวกปูพวกอะไรหมดแล้วนะครับ ก็มาเดินเล่นทะเลได้นะครับ สงกรานต์คนน้อยครับแล้วก็นักท่องเที่ยวมาเที่ยวทีนี้ พวกปูจะหมดไวนะครับต้องมาแต่เช้านะครับใครได้มาซื้อมาเที่ยวพัทยาอยากกินของสดๆก็ต้องมาเช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ามาสายจะไม่ได้กินครับเพราะว่าวันนี้ผมมา 7:30ของหมดแล้วครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆแถวนี้นะครับ ก็จะเหลือของประมาณนี้นะครับไม่เยอะแล้ว ก็ยังพอมี ปงมีปลา มีหอย อันนี้ก็เป็นเวลาช่วงเช้า ที่หาดจอมเทียนที่ ขึ้นเรืออาหารทะเลสดๆนะครับ ปกติจะเยอะมากนะครับ
ไปรวมกันเลยอันนั้นน่ะ
แต่ช่วงนี้ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะแล้วก็พายุเข้าเลยนะครับตรงนี้ก็เลยของน้อย เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศ ทะเลให้ดูนะครับ ก็พยายามเดินห่างๆคนนะครับ เว้นระยะห่างตรงนี้ครับ ก็เลยไปไหนก็ค่อนข้างระวัง จากการวางแผนที่จะไปเที่ยวนี้เที่ยวนู้นตอนนี้ก็ ต้องงดหมดครับ ก็เที่ยวพัทยานี่นะครับไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ต้องเที่ยวพัทยานี่แหละครับเดี๋ยวว่างๆ จะมาอัปเดตให้ดูว่า ทะเลพัทยามีคนเที่ยวเยอะไหม นี่ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงเช้า ประมาณเกือบ8 โมงนะครับ ก็ส่วนนี้ก็น่านั่งนะครับ น่านั่งน่าเที่ยวนะครับน้ำใสนะครับน้ำทะเลตรงนี้ใสมากครับ ใสสะอาดมากๆครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเป็น เกือบทุกหาดเลยครับเพราะว่าหลังจากไม่ได้มาถ่ายทะเลน่าจะเกือบปีนะครับ แต่นี้อัปเดตวนชายหาด วนทางเดินนะครับ ไม่ได้ลงชายหาดนะครับวันนี้ เดี๋ยวลงไปถ่ายน้ำให้ดูสักนิดก็ได้ครับ เดี๋ยววันที่ 21 ถึงวันที่ 25 จะมีงานแข่งเรือ นะครับ นี่ครับจะมีทุกปีปีนี้วันที่ 21 ถึงวันที่ 25 นะครับ ใครจะมาเที่ยวพัทยาก็ ลองมาดูครับช่วงนี้ เดี๋ยวพาไปดูทะเลนิดนึงครับ ว่าน้ำใสขนาดไหน น้ำทะเลใสมากนะครับน่าเล่นมากครับตอนนี้ ทะเลจอมเทียนไม่แพ้ที่ไหนครับตอนนี้ น้ำใสสะอาดมากๆครับ ชายหาดก็สวยครับ น้ำก็สะอาด นี่ครับน้ำใสมากเลยครับ น้ำใสน่าเล่นมากๆครับตอนนี้ ใครได้มาพักแถวนี้ก็ช่วงเช้าๆก็อย่าลืมแวะมาตรงนี้นะครับ จะมีเรือประมง หาปลาขึ้นมาสดๆนะครับพวกกุ้งหอยปูปลา เดี๋ยวต้องมาเช้าหน่อยนะครับตรงนี้คนค่อนข้างแบบ มาเที่ยวแล้วก็เยอะแล้วก็ช่วงนี้ เข้านั้นแหละครับพายุเข้าเลย 2-3 วันก็เลย ของน้อยครับ เดี๋ยวพาเดินดูทะเลนิดนึงนะครับ พาเดินดูชายทะเลนิดนึงนะครับ นี่ครับน้ำสวยมากน่าเล่นมากๆ เสียงอาจจะค่อยหน่อยนะครับไม่ได้เอาไมค์มา พอดีเดินมาจะเดินมาซื้อปูก็เลย ลงมาอัปเดตทะเลให้เพื่อนๆดูสักนิดนึง เดินมาให้รู้ซื้อปูไม่มีครับปูหมดก็เลย มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูสักนิดนึง ว่าเป็นไงน่าเล่นไหมณวันที่10ณวันที่12 เมษายนนะครับ12นะครับ น่าจะเป็นวันหยุดแล้วแหละครับ เพราะว่าปีนี้หยุดตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์มาแล้วตั้งแต่วันศุกร์เสาร์วันนี้เป็นวันจันทร์วันที่12นะครับ มาครับใครได้มาก็ประมาณนี้ครับน้ำใสน่าเล่นครับ แถวนี้ก็น่านั่งนะครับ โรงแรมแถวนี้ก็โรงแรมช่วงนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปเต็มอัปเดตต่อไปนะครับวันนี้ประมาณนี้แหละครับ ใครได้มาพัทยาก็ลองมานะครับ หาดจอมเทียนพัทยาครับ หาดจอมเทียนมันยาวนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้เป็นช่วงๆนะครับว่าตรงไหนสวยตรงไหนไม่สวยแต่โซนนี้ก็สวยน่าเล่นนะครับ ไปแล้วครับบาย